สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ วันนี้นะคะก็ตรงกันกับวันพุธที่ สิบเก้า นะคะ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้นะคะหญิงก็ออกมาวิ่งกำลังกายตอนเช้านะคะเพื่อนๆ ตีห้าหกโมงเช้าค่ะ ก็อากาศดีค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ คิดว่าสักพักหนึ่งฝนก็คงจะตกนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าปล่อยๆมาเหมือนกัน เดี๋ยวเราวิ่งไปสักพักหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดฝนตกเดี๋ยวเราก็กลับนะคะ ก็เอาบรรยากาศนะคะ เช้าๆมาให้เพื่อนๆชมค่ะ ก็จะมีกระรอกนะคะ วันนี้ท้องฟ้าก็มืดครึ้มหน่อยนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็หวังว่า เพื่อนๆคงจะเห็นแสงต่างๆนะคะ ก็คงไม่มืดจนเกินไปนะคะ บรรยากาศช่วงเช้านะคะ ก็จะเห็นกระรอกน้อยค่ะ เต็มไปหมดนะคะ บริเวณชายหาดจอมเทียนค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็ให้ความรู้สึกที่ดีค่ะ นะคะ ช่วงเช้าๆนะคะ ก่อนแดดออกนะคะ อากาศจะดีมากๆค่ะ แล้วก็ลมทะเลจะเย็นนะคะเพื่อนๆ โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ออกกำลังกายค่ะ นะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ และช่วงนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ให้ระมัดระวังนะคะ สุขภาพนะคะ การออกกำลังกายนะคะ การทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะเพื่อนๆ ตรงแถวนี้นะคะก็คือ อ่า บริเวณ หาดจอมเทียนค่ะ ทางที่เราจะไปทาง อ่า ร้านลุงไสวนะคะ ก็ตรงไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ การระบาดในเขตพื้นที่ของพัทยานะคะ ช่วงนี้ก็ลดลงค่ะ ก็หวังว่านะคะ ชาวพัทยาทุกคนจะได้รับวัคซีนดีๆนะคะ แล้วก็การระบาดลดลงทั่วทั้งกรุงเทพแล้วก็พัทยาแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ รวมถึงทั่วประเทศด้วยค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะเพื่อนๆ นำบรรยากาศสวยๆนะคะ ของบริเวณชายหาดจอมเทียนพัทยานะคะ ในวันที่ สิบเก้า เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะ พัทยานะคะ เมืองที่เป็นเมืองเศรษฐกิจนะคะ เป็นเมืองหน้าด่านของเมืองไทยเลยนะคะ เพื่อนๆ ก็ช่วงนี้นะคะ ก็เงียบเหงาค่ะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ก็ อ่า เป็นไปตามสภาพเศรษฐกิจนะคะ เพื่อนๆ ก็สู้ๆกันต่อไปนะคะ ก็หวังว่านะคะ อ่า โรคร้ายจะผ่านไปจาก อ่า ทั่วโลกนะคะ แล้วก็เศรษฐกิจต่างๆนะคะ ก็กลับมาเป็นปกตินะคะ ก็ดีใจสำหรับหลายๆประเทศหลายๆคนนะคะ ที่ได้รับการฉีดวัคซีนนะคะ ก็ดูแลกันต่อไปค่ะเพื่อนๆนะคะ ยังไงเราก็ อ่า ต้องอยู่กับ ชีวิตปัจจุบันค่ะนะคะ ก็เอาอีกกำลังใจหนึ่งนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็ขอให้ผ่านพ้นปัญหาค่ะ ตรงบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นตลาดปลาเขตบริเวณชายหาดจอมเทียนค่ะเพื่อนๆนะคะหญิงก็จะทำวิดีโอไว้เยอะมากพอสมควรนะคะเพื่อนๆก็เข้าไปดูได้ค่ะนะคะตามปกติแถวนี้นะคะก็จะ มีคนเดินแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าเต็มไปหมดนะคะตลอดทางนะคะก็จะยาวมากๆค่ะก็จะมีคนเยอะมากๆช่วงนี้นะคะก็เงียบเหงาค่ะเพื่อนๆก็สภาพอย่างที่เห็นนะคะเพื่อนๆนะคะช่วงนี้ก็ทุกคนก็ระมัดระวังตัวนะคะแล้วก็เงินทองก็หายากค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็ให้ดูสภาพเศรษฐกิจนะคะเพื่อนๆ ก็ยังมีผักมีปลาขายตามปกตินะคะสำหรับคนที่ออกมาวิ่งแล้วก็ซื้อของเข้าบ้านค่ะ อันนี้ก็จะมีรถพุ่มพวงนะคะเพื่อนๆก็ให้ดูบรรยากาศเดี๋ยวหญิงจะซื้อกาแฟเย็นด้วยนะคะแก้วละยี่สิบบาทค่ะเพื่อนๆนะคะเป็นกาแฟโบราณค่ะ มีไข่ลวกด้วยนะคะ ช่วงเช้าๆนะคะอากาศดีๆนะคะแล้วก็ได้กาแฟเย็นนะคะหรือกาแฟร้อนสำหรับคนที่ชอบดื่มกาแฟนะคะก็จะแก้วละยี่สิบบาทนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีไข่ลวกค่ะนะคะแล้วฟังเสียงไก่ขันตอนเช้านะคะเดินออกกำลังกายเย็นๆนะคะก็ทำให้ มีความรู้สึกผ่อนคลายค่ะเพื่อนๆแล้วก็ดูวิถีชีวิตนะคะของชาวบ้านนะคะค้าขายต่างๆนะคะก็ทำให้รู้สึกดีค่ะเพื่อนๆนะคะก็หวังว่าเศรษฐกิจในบ้านเมืองเรานะคะจะดีขึ้นในเร็วไวนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ กาแฟเย็นค่ะเพื่อนๆ เป็นกาแฟโบราณนะคะยี่สิบบาทค่ะ นำบรรยากาศไทยๆมาให้เพื่อนๆชมนะคะ ได้แล้วค่ะกาแฟเย็นนะคะเป็นกาแฟโบราณค่ะแก้วละยี่สิบบาทนะคะ อร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆดื่มแล้วก็สดชื่นนะคะเพราะมีคาเฟอีนค่ะเพื่อนๆ นะคะเดี๋ยวหญิงออกกำลังกายต่อนะคะเพื่อนๆ อากาศดีมากๆค่ะ อุณหภูมิช่วงเช้าดีนะคะเพื่อนๆอากาศเย็นนะคะก็สายๆหน่อยประมาณเจ็ดโมงแปดโมงเงี้ยก็ได้รับวิตามินดีนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นบริเวณตลาดปลานะคะ แหล่งที่สองค่ะเพื่อนๆนะคะ ก่อนถึงร้านลุงสวัยนะคะ ก็จะบรรยากาศนะคะ ก็ จะมีอาหารทะเลมาขายนะคะเพื่อนๆ ก็ให้ดูบรรยากาศค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมี พ่อค้าแม่ค้านะคะ ลงจากเรือนะคะ ใหม่ๆนะคะ ก็เอาสินค้ามาขายค่ะ ก็ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆมาวิ่งออกกำลังกายช่วงเช้า แล้วก็ดูบรรยากาศนะคะ ของบริเวณชายหาดจอมเทียน และก็ตลาดปลาค่ะนะคะ อากาศก็ดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็อัปเดตสถานการณ์เพื่อนๆดูทุกวันนะคะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เพื่อนๆสู้ๆค่ะ เดี๋ยวกลับก่อนค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ